สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนจ๋าไปค่ะวันนี้ยายศิริพรไปนวดอีกคือเก่าพี่น้องจ๋างวดที่เจ็ดนะคะ ทุกคน ไปนวดไปนวดทำงานไปรักษาไปพี่น้องเอ้ยวันนี้ฝรั่งเศสอากาศดีพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ฝนตกมาเมื่อวานนี่เบิดมือเบิดคืนเลยค่ะเด้ออืมตกมาเบิดมือเบิดคืนอากาศเย็นสบายมื้อนี้แดดดี <laughs> ท้องฟ้าโปร่งปลอดโปร่งมีแดดพี่น้องจ๋าคนทั้งหลังไปทำงานเออมื้อนี้เข้างานบ่ายพี่น้องจ๋าเข้างานบ่ายอืมก็ไปงานเก่าละสู้ๆก็สิมีการเปลี่ยนโปรแกรมจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังดอกว่าเปลี่ยนโปรแกรมแบบใดชีวิตห่างๆ <laughs> ชีวิตห่างๆมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกคน อืมเดี๋ยวค่อยสิรายงานต่อไปว่าเปลี่ยนแปลงแบบใดเด้อเปลี่ยนแปลงแบบไหน คอยติดตามฟังข่าวเอาพี่น้องแม่นบ่โอเคเนาะเอาเส้นนี้ก่อน โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปถึงท้องฟ้าสีฟ้างามๆไปแล้วบ๊ายบายค่ะ